ห่างเหินไป สี่ ปี เคยกราบพ่อครั้งเดียวในชีวิต โฉมหน้าลูกแท้ๆ ไหมไทยหัวใจศิลป์ ตื้นตันใจ ไดมอนด์ขอขมากลับสู่อ้อมอกพ่อ ไหมไทยใจตะวัน หรือในอดีตที่อยู่วงดนตรีเสียงอีสาน คือไหมไทยอุไรพร วันนี้แยกตัวออกมาจากวงเสียงอีสาน ออกมาตั้งวงดนตรีของตัวเอง รับงานแสดงเอง ซึ่งต้องต่อสู้ฝ่าฟันกันพอสมควร และได้เข้ามาออกผลงานอัลบั้มกับค่ายแกรมมี่โกลด์ ไหมไทยเคยสมรสกับมณีจันทร์คำมูล มีลูกหนึ่งคน และลงเอยด้วยการแยกทางกัน ต่อมาได้จดทะเบียนสมรสกับวราพรเมืองนศรี แต่หลังจากอยู่ด้วยกันเพียงสองปีวราพรก็จากไป ปัจจุบันไหมไทยสมรสกับจันนภาอินโสภา ซึ่งขณะนั้นเธอเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่อายุ สิบหก ปี ซึ่งมีอายุห่างกับเขา ยี่สิบแปด ปี เมื่อช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยเธอมีใบหน้าละไมคล้ายคลึงกับภรรยาคนที่สองที่จากไป ล่าสุดเป็นโมเมนต์สุดซึ้งที่เรียกน้ำตาแฟนๆหมอลำทั้งวงการ เมื่อน้องไดมอนด์ฤทธิไกร ลูกชายแท้ๆของไหมไทย เผยคลิปถือโอกาสดี นำน้ำอบน้ำหอมพวงมาลัยกะละมังเข้ากราบขอขมาลาโทษล้างเท้าพ่อ ถือเป็นการเจอพ่อครั้งแรกในรอบ สามถึงสี่ ปี โดยพ่อไหมไทยให้พรทั้งน้ำตา ขณะที่น้องไดมอนด์ก้มกราบร้องทั้งพ่อทั้งลูก น้องไดมอนด์เผยว่ามอนตื้นตันใจกลับมาหาพ่อเป็นความสุขที่หาอะไรเทียบไม่ได้เลย ได้แสดงความรักต่อพ่อที่ไม่ได้มีบ่อยๆ นานๆทีเลยทำคลิปพิเศษนำพวงมาลัยไหว้พ่อ ผ้าขนหนูกะละมังน้ำอบน้ำหอมซื้อใหม่ทั้งหมด ล้างเท้าให้พ่อ น้องไดมอนด์เคยกราบเท้าพ่อครั้งเดียวในชีวิตในวันพ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และครั้งนี้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ น้องไดมอนด์กราบขอขมาลาโทษพ่อกราบขอพรอะไรทำไปในอดีตชาติหรือปัจจุบัน ชาตินี้ทำให้พ่อไม่สบายใจหรือเสียใจ น้องไดมอนด์ขอขมาพ่อเด้อที่ทำผิดพลาดไป กลับสู่อ้อมกอดของพ่อครับ ด้านพ่อไหมไทยพูดกับลูกว่า ลูกทำโดยชอบเป็นประเพณี สิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนดีก็ทำ ความเจริญก็จะเกิดกับลูก ลูกคิดดีทำดีสิ่งดีๆความงดงามจะเกิดกับลูก จะอยู่ที่นี่หรือตรงไหน ก็ความดีจะติดตามลูกเหมือนเงา ใครก็เอาไปไม่ได้ ดีแล้วคิดได้ทำดี พ่อไม่มีคำพูดหลาย ให้คิดเอา ใหญ่แล้ว ไม่ใช่เด็กน้อยนะลูก เกิดมาแล้วสอดแสวงหาธรรมะ คือความจริงชีวิต คือสัจธรรม ให้รู้ตื่น มันจะสายไปจะไม่ดี พ่อยกโทษให้ ที่ผ่านมาถือว่าลูกยังเด็กเล็ก แต่ก็ห่วง รักลูกปานไหนก็อดเอา จำที่พ่อสอน ตั้งใจทำงาน มีความรับผิดชอบตัวเอง ในคำพูด หน้าที่การงาน จุดเริ่มต้นของผู้นำการเป็นผู้ใหญ่ ถ้าไม่รับผิดชอบจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ ขอให้ประสบผลสำเร็จ ให้นอบน้อมคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์นะลูก คือสุดยอดของชีวิตแล้ว เป็นภาพความรักความผูกพันของพ่อไหมไทยกับลูกชาย ที่ผ่านมาอาจจะเข้าใจผิดห่างเหินกันไป แต่ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด